หลังจากปิดมาหลายวัน น่าจะเดือนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวดึงป้ายออกเลย นะครับ ป้ายปิดชั่วคราวนะครับ อ่านะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ร้านเปิดเป็นทางการวันแรกนะครับ หลังจากปิดช่วงวิกฤตโควิดนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็เลยเปิด เป็นทางการแล้วนะครับ ให้คนงานมาทำงานได้แล้วนะครับ เดินหน้าเต็มกำลังนะครับ ร้านก็ถ้ามาจากหนองแปนะครับ เส้นเส้นนี้มาจากหนองแปนะครับ ก็ไปทางบ้านบ่อนะครับ อ่าใครมาทางจังหวัดกาฬสินธุ์แถวขอนแก่น สารคามก็มาที่บ้านหนองแปนะครับ แล้วก็ เลี้ยวมาทางบ้านบ่อนะครับ เส้นนี้ก็มาจากบ้านบ่อนะครับ แถวร้อยเอ็ด ยโสอุบล แถวนี้เส้นนี้ก็ มาบ้านบ่อแล้วก็มาหาหนองแปนะครับ นะครับ ใครหาอะไรตัวไหนก็โทรติดต่อนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม ร้านก็เปิดเป็นทางการแล้วนะครับ หลังจากปิดมาหลายวัน น่าจะเดือนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวดึงป้ายออกเลย นะครับ ป้ายปิดชั่วคราวนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเปิดเป็นทางการเลยนะครับ แต่ก็ ถ้าจะมาซื้อ อะไร รถนะครับ หรือว่ามาติดต่อ หา สอบถามนะครับ ก็ให้ใส่หน้ากากนะครับ ใส่ใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับ อ่าให้ใส่ทุกคนนะครับ ก่อนเข้าร้านนะครับผม ไป เดี๋ยว ไปไปดูของข้างในครับว่ามี อันไหนน่าสนบ้างครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องดีกว่าครับ ว่ามีตัวไหนเหลือบ้างนะครับ ช่วงปิดไปเมื่อกี้นี้ก็ขายออกหลายตัวอยู่นะครับ พวกยางก็พอมีบ้างนะครับ พวกยางแปดสองห้าพวกยางเก้าร้อยครับ ช่วงนี้มีอยู่นะครับ ใครหาอยู่ก็รีบเลยนะครับ เพราะว่ายางนี่ขายดีกว่าเพื่อนเลยครับ ไป มาดูเครื่องครับ เครื่องก็ เหลือ พวก หก บี บี หก บี ดี ครับเหลือตัวหนึ่งนะครับ หก บี ดี หก บี บี เหลือเหลือหลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็พวกเครื่อง ยู ดี นะครับพวก พี อี พี ดี เกียร์ล็อกกี้ครับตัวนี้ ดี เอช เจ็ดร้อย ยังอยู่เหลือตัวหนึ่งนะครับ พวกนั้นก็ หก บี ดี หก บี บี นะครับพวกนั้น นี่ก็ หก บี บี ดับเบิลยู โอ นะครับ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี อ่าลูกค้าถามมาเยอะนะครับ หาเครื่องไปใส่สิบล้อนะครับพวก หา เอช โอ เจ็ด ซี นะครับเทอร์โบพวกนี้ เจ็ด ซี เจ็ด ดี อย่างเงี้ย มีตัวเดียวนะครับมีมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับยังไม่มีเข้ามานะครับรุ่นตัวอื่น ตัวนี้เป็น เจ็ด ซี ตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้ ตัวธรรมดาไม่มีปั๊มลมนะครับ ตัวนี้เอาใบคุมก็ได้นะครับหรือไม่เอาใบก็ได้นะครับ หก อี ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ หก อี ยังอยู่นะครับ ราคาก็บอกไปทุกตัวแล้วนะครับ ก็ ใครสนใจจริงๆก็ค่อย ติดต่อมาได้ครับผมทางใต้คอมเมนต์ ก็ได้นะครับหรือจะเป็นทักไลน์ ไอ ดี มานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องก็โล่งหน่อยนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ตัดครับ ตัวนั้นก็คาไว้อยู่รถบัสคันนั้น เยอะแล้วครับยังไม่ได้ตัดลงพวกรถหัวยาวพวกอะไรนะครับ นะครับ พวกเกียร์ครับ เกียร์ เรามาดูฝั่งนี้บ้างครับ นะพัดลมนะครับเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับตัวละสี่ร้อยนะครับพัดลม มาเลือกดูได้เลยครับ เอาไปใส่รถดำใส่รถ สิบล้อพวกรถดำพวกอะไรนะครับมาหาเลยอ่ะข้อเหวี่ยง ราคาข้อเหวี่ยงนี่ตามไซส์นะครับผม ราคาตาม ไซส์นะครับเป็น standard อย่างนี้ก็อีกราคาหนึ่งถ้าเป็นเบอร์สิบเบอร์ยี่สิบห้าอย่างนี้เบอร์ห้าสิบ อย่างนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับราคา พวกฝาสูบนะครับ ปั๊มครับ ปั๊ม หก บี ดี หก บี เอฟ ดับเบิลยู โอ อย่างนี้นะครับ พวก ดับเบิลยู โอ หก บี เอฟ พวกนี้นะครับ ไม่ต้องไปเช็คนะครับผม มาซื้อนี่นี่เลยนะครับ ถูก ส่งทั่วประเทศครับ ปั๊ม มีของ เอช โอ เจ็ด ซี ก็มีนะครับ ถูกกว่าเช็คครับ อันนี้ หก ดี ครับ หก ดี ตัวนี้ ถูกกว่าเช็คครับ ลืมพอดีลูกค้ามาถามเรื่องน้ำยาครับ น้ำยาหนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ ส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้าลิตรนะครับ ห้าร้อยส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นะครับ เหลือแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยสั่งมาอีกครับผม เอามาเมื่อกี้นี้ ยี่สิบกว่าลังนะครับ หมดละ เหลืออีกสี่ลัง สี่ห้าลัง ไป นี่ครับ มาคนแรกเลยครับ ทำงาน ทำงานคนแรก เดี๋ยวสอบถามก่อน ได้บ่เงินห้าพัน
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่ได้
วะอยู่จังไดหยุดเดือนหนึ่ง
บ่ได้
โอ้โห
กินของเก่านี่แหล้ว
เจอผลกระทบเต็มๆแม่นวะ
เจอเต็มเต็มเลย
แต่บ่ได้เงินห้าพันน้ำเขา
บ่บ่
โอ้ ไอ้จอยได้ยันบ่
ได้
โอ้
ส่งข้อมูลเพิ่มเติมว่าซั่น
วะ
โอ้
บ่ได้ของเขา
เออบ่ได้บ่ได้
ตายสั่งหยุดพักงานนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งอะ แต่ไม่ได้เงินห้าพันกับเขานะครับ ดู อะไรตัวอื่นต่อครับ นี่เป็นพวกจานกดไฟวิน แผ่นคาร์ดนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ จานกดไฟวิน เดี๋ยวมาดู ลูกเฟืองท้ายบ้างครับ ตอนนี้ F F เหลือแต่ยี่สิบฟันนะครับ ส่วนมากจะขายไปยกลูกแบบนี้เลยนะครับผม อยู่หมื่นกว่าบาทครับผมตอนนี้ อยู่หมื่นสี่หมื่นห้าครับ แล้วแต่รอบเฟืองนะครับ F ยี่สิบฟันตอนนี้ก็มี มีเจ็ดสาม แปด แปดสามแปดนะครับ แล้วก็ มีเก้าสามเจ็ดนะครับ เฟือง ลูกเฟืองท้ายนะครับแล้วก็มี F เล็ก F เล็กนี่อยู่หมื่นกว่าบาท ถูกกว่าตัวใหญ่ๆนะครับ พวกเฟืองหกสามห้าพวกนี้ครับมีหลายตัว ตรงนี้ก็ไว้ หรืออะไรนะครับ เค เอ็ม นี่มีหลายตัวนะครับมีแต่เครื่องดีๆนะครับขายเหมาเลยครับเหมาทั้งหมดนะครับมีประมาณสิบกว่าตัวนะครับผมขายเครื่องละ หมื่นห้าพอครับผม เครื่องพวกนี้ เนี่ยตัวดีๆทั้งนั้นเลยครับผมอยู่ข้างในก็เยอะ อี เอช เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้รอหรืออะไรตรงนี้ เสื้อสูบครับ เสื้อสูบก็มีเยอะอยู่นะครับ ตรงนั้นอีก ที่หนึ่งเสื้อสูบนะครับ ลำโพงนี่ก็มีเยอะนะครับลำโพงก็มีคนชอบเยอะอยู่ครับ พวกนี้ก็ ถ้าซื้อของอยู่ร้านก็แถมได้ครับหรือใครจะซื้อก็ตัวละสองร้อยสามร้อยนะครับแล้วแต่ดอก พวกมิกพวกขยายอย่างเงี้ยเยอะนะครับตัดออกจากรถบัส ตัวนี้เป็น อีซูเครื่องนอนนะครับ ติดมาจากรถบัสนะครับเป็นเครื่อง E ร้อยยี่สิบ เอช นะครับ เป็นเครื่องเกียร์เลยขายอยู่สี่หมื่นห้า เครื่องตัวนี้ไม่รู้ ว่าเครื่องติดได้ไหมครับ แต่ไดสตาร์ทไม่มีมานะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าสตาร์ทติดไหมแต่เจ้าของเดิมเขาบอกว่าสตาร์ทติดอยู่นะครับตัวนี้ ปั๊มสายตัวนี้ก็ถอดแยกขายได้นะครับ ขายทั้งชุดนะครับตัวนี้ ทั้งขาจับทั้งอะไรนะครับ ตัวนี้ ส่งทั่วประเทศเหมือนกันครับตัวนี้พวกสายพวกอะไรแถมให้ เครื่อง เอช เจ็ดร้อย เยอะครับอะไร ตัวนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเลย มาดูฝั่งนี้บ้างครับ พวงมาลัยครับ รุ่นต่างๆไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ เต็มเลย มีอีกกองหนึ่งนะครับนี่อันนี้เป็นย่อยๆนะครับอยู่ข้างในเยอะเลยครับ แล้วก็ชุดทิฟฟี่ครับ ชุดละหมื่นนะครับชุดใหญ่ มีแป้นเหยียบมีตัวจามให้นะครับตรงนี้ เยอะนะครับ ชุดทิฟฟี่ เพลาข้างเอฟตอนนี้ เหลือแต่ยี่สิบฟันนะครับ มีอยู่สองมีคู่หนึ่งนะครับยี่สิบฟัน ก็ จะประมาณคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ในโกดังนะครับ เพลาข้างครับ เปิดร้าน เต็มกำลังแล้วนะครับผม วันนี้เปิดเป็นวันแรก ใครหาอะไรตัวไหนก็เข้ามาชมได้เลยนะครับแต่ให้ใส่หน้ากากนะครับ เพื่อป้องกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็สถิติก็ลดลงแล้วนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไม่มีผู้ป่วย เพิ่ม แต่ก็ต้อง รักษาตัวเองครับผม นะครับพวกลูกสูบพวกอะไรในชั้นนะครับพวกไดสตาร์ทพวกนี้ครับ เดี๋ยวว่า ตรงนี้ก็ส่งทั่วประเทศนะครับของเล็กๆนะครับ เครื่องก็พวกเครื่องพวกอะไรเกียร์ก็ส่งได้นะครับพวกหนักๆก็ส่งได้แต่ แต่ต้อง ยอมรับไอ้ค่าใช้จ่ายค่าขนส่งนะครับ พอดีมีลูกค้าครับ ผมขายเครื่องเกียร์ เครื่องเกียร์ เค เอ็ม นะครับพวก ดี คิว พวกอะไรลงไปใต้ แต่ลูกค้ารับ รับราคาขนส่งไม่ไหวนะครับค่าขนส่งหมื่นหนึ่ง ขนส่งหมื่นหนึ่งไม่ใช่ผมไปส่งเองนะครับพอดีมีจ้างรถพวกรถกระบะซิ่งนะครับ ไปส่ง เขาว่าสู้ราคาขนส่งไม่ไหวเขาก็เลยไม่เอานะครับ แถวภาคใต้ก็ โทรมาเยอะนะครับ แถวภาคใต้ แต่ มันไกลเกินนะครับค่าขนส่งค่าอะไรมันก็เยอะนะครับแต่ของเล็กๆก็ น่าลุ้นอยู่ครับ ส่งได้ครับของเล็กๆค่าขนส่งไม่แพงส่งเคอรี่ส่ง ไปรษณีย์พวกนี้ครับแต่ไปรษณีย์ก็ราคาสูงอยู่ครับพวกไปรษณีย์ นะครับพวกเพลาข้าง อ่ะ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ร้านมาวินนะครับตั้งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์อำเภอกมลาไสยนะครับอยู่บ้านหนองแปนนะครับ ใคร ใครที่มาไม่ถูกก็โทรนะครับเดี๋ยวโทรเข้าเบอร์ร้านเลยก็ได้ครับ ศูนย์ เบอร์ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สองหกสามสี่สองนะครับ ไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะครับ ทั้ง YouTube และก็แฟนเพจนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ